สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมของเราจะพาทุกคนไปหาบรรยากาศ พร้อมด้วยไปย่างปลานะครับ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยพร้อมกินปลาที่เราย่างไปด้วยนะครับ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลย โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราถึงที่แล้วครับ ก็กำลังหาที่อยู่นะครับ กำลังหาจุดที่เราจะนั่ง
บรรยากาศที่ดีมากเลยนะฮะซึ่งเป็นน้ำตกนะ
เผาปลา โอเค เดี๋ยวเราไป นี่ มันมีหลายชั้นนะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห วันนี้อากาศแจ่มใสนะฮะ บรรยากาศดีมากเลย ก็อยากให้ทุกคนดูรอบๆ ตัวนะฮะ นี่ฮะ สวยมากเลย ดู อื้อหือ มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะฮะ วันนี้ โอเค ไปหา นี่เป็นน้ำตกนะฮะ น้ำตกเล็กนะฮะ ข้างบนไอ้ที่เห็นน้ำที่เล่นน้ำนะ ก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับ โอ้ ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ครับ ก็อยากให้ทุกคนดู อยากให้ทุกคนได้สัมผัสมาที่นี่นะฮะ โอ้โห โคตรสวยมากเลย <coughs> อยากพาทุกคนมาให้ดูนะ นี่เป็นบรรยากาศที่ดี สุดยอดเลย ดู โอ้โห สุดยอดมากเลยเนี่ย น้ำเขียว เย็นมากเลยน้ำเนี่ย ก็ดูบรรยากาศนี่ โอ้โห ท้องฟ้า นี่ อื้อหือ สุดยอด สวย สวยจริง โอเค เราจะหา น่าจะตั้งแคมป์แถวๆ นี้นะฮะ จะย่างปลาพร้อมด้วยบรรยากาศกับน้ำตกที่นี่ เราจะเก็บไม้นี้เพื่อไปจุดไฟแล้วก็ย่างปลากันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะครับ เราได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค เราไปจุดไฟกันนะ ตอนนี้ไฟของเราเริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย่างปลากันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนชมบรรยากาศที่นี่พร้อมๆ กันนะครับ ตอนนี้เรามานั่งอีกฝั่งของน้ำตกนะฮะ ของที่เราอยู่เมื่อกี้นั่นไง ที่เราจุดไฟ เห็นไหม ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศวันนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะ นี่ เราดูข้างบนกันนะฮะ นี่ครับ มีอีกนะฮะ หลังจากนี้มันมีอีก น่าจะอีกสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่นะครับ นี่ ของที่เราบอกว่าสามชั้นนะ ดูเห็นไหม โอเค ที่นั่นเราไปไม่ได้นะครับ ซึ่งมีต่ออยู่ที่นั่นนะ ในไม้นี่ นี่ มีต่อ ซึ่งเรากลัวเดี๋ยวโดนต่อยนะ โอเค เราสามารถมาถึงที่นี่ก็โอเคละ เพื่อมาชมบรรยากาศที่นี่กัน ดู โอ้โห สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเราจะย่างปลากันแล้วนะครับ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เรามีผักชี น้ำตาล แล้วก็กระเทียม มีชูรส น้ำปลา มีพริก แล้วก็มะนาวที่เราพามานะครับ โอเค กับบรรยากาศที่นี่นะครับ เราจะตำที่นี่เลยนะครับ นี่สาดของเรา มีครบ มีครบจดหมดทุกอย่างเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ตอนแรกเราจะใส่กระเทียมก่อนนะครับ นี่
ตำ ตำ
ก็ตำ
นี่ละแม่
เออ ก็ขอได้จ้ะ นี่ เราทำวิธีแบบชาวภูเขานะครับ ไม่มีเครื่องปั่น เราตำ ต่อไปเราจะใช้พริกนะครับ นี่ ใส่ไว้ก่อน
Dia dak lagi.
นี่ ตอนนี้เราเริ่มตำพริกแล้วนะครับ นี่ โอ้ คิดว่าแค่นี้ก็กลิ่นหอมมากแล้วนะ กับบรรยากาศด้านล่าง เอ้ย ข้างหลังของเรานะ นู่น พร้อมด้วยน้ำตกเล็กๆ พร้อมกับความสุขที่เราเดินทางมาที่นี่ครับ
Ah, dah, eli lah.
ตอนนี้เราจะใช้ผักชีนะครับ รากก็ใส่นะ นี่ นี่ ใส่หมดเลย หมดเลย สั้นๆ สั้นๆ นั่นแหละ
Buat ni lah.
โห นี่
Nya, nya, nya.
สุดยอด สุดยอด ตอนนี้เราจะใส่มะนาว นี่ โอ้โห กลิ่นนี่ ขึ้นมาแบบหอมมากเลยนะครับ
Ni.
ดู ดู ดู
Kalau ada rezeki, oh, memang lagi lah.
ยอด
Habis ni dah ni.
เฮ้ย นี่เราได้จะทำปลาแล้วนะครับ นี่
Ini, ini. Ni.
ปลาของเราสดใหญ่มาก
Dah. Baik, baik, baik. Nah,
โอ้ ยอด ชวบ นี่ปลาของเราเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปย่างแล้วนะครับ นี่ โห ยอด อันนี้เครื่องในปลานะครับ สูตรเด็ดของเราวันนี้ นี่ พร้อมที่จะวางแล้วนะครับ นี่ สุดยอด ปลาของเรา กระเพาะปลา กระเพาะปลา ข้างในปลา เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องในปลานะครับ ซึ่งห่อใบตองไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมตอนที่สุกแล้วนะครับ กับบรรยากาศที่นี่ นี่เรามีคนตกปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดู ดูปลาเยอะไหม เห็นไหม ปลาเยอะมากเลย ดู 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 นี่ ก็ไป เฮ้ย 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 ได้จริงเว้ย เฮ้ย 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 ดู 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 ไหน ไหน โอ้ สุดยอด เก่ง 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 นี่ นี่ ดูหน้า ดู <laughs> นี่ โอ้ นี่ สุดยอดเลยกับบรรยากาศที่นี่ ปลาก็เยอะนะ แต่น้ำมันลึกอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าปลาเยอะ โอ้ สุดยอด นี่ครับบรรยากาศที่นี่นะครับ ตอนนี้ปลาของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะ นี่ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการกินของเรานะครับ โอเค ไปดูกัน โอเค งั้นเรากินกัน เริ่มกินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชิม
อันนี้เอา
โอ้
หนักมาก
เนื้อสุดยอดนี่
นิ่มๆ
โอ้ โอ้ สุดยอดนี่
โอ้
วัว วัว Nak cak dengan kulit dengan ni.
เอาไปให้เลยไหม
ใช้อันนี้ดูนะครับ นี่ อร่อย อร่อยมาก กับบรรยากาศนี่นะครับ
นี่ นี่
Mulut tu. Mulut tu.
โอเค จะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปของเรานะครับ โอเค บ๊ายบาย